กล่าวคำทักทายมิตรสหายสายตำลึง ใน อี พี นี้เราจะพากันไปทำความรู้จักกับเพื่อนรัก เพื่อนสนิท และการป้ะกันของพวกเขา เตรียมทิชชู่กันให้พร้อม เอ วี ดี ภูมิใจเสนอ ARINA HASHIMOTO และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ กับผู้สนับสนุนการทำคลิปของเรา at คิกออฟ ยี่สิบแปด เกมสนุกสายเปย์มีเฮกันทุกไม้ มีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ โปรโมชั่นมากมายติดตามได้ใน description ด้านล่างเลยนะครับผม เรื่องราวตึงตังของเราเนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้นที่นี่เลยครับ น้องอารีนาของเราเนี่ย เธอก็ได้มานั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องของเพื่อนสาวผมสั้น ที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอ โดยก็ได้คุยกันไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละครับ จนถึงช่วงค่ำๆหน่อย ก็ได้มีมินิปาร์ตี้กันที่ห้อง โดยที่ตอนนี้เนี่ยแฟนหนุ่มของน้องสาวผมสั้นก็ได้ตามมาด้วย ซึ่งทุกคนก็เป็นเพื่อนสนิทกันนั่นแหละครับ และในจังหวะที่สาวผมสั้นเนี่ยเธอลงไปเอาอาหารที่มาส่ง เจ้าหนุ่มของเราเนี่ยเขาก็ได้กระดึบเข้าไปหาน้องอารีนะเพื่อปรึกษาอะไรบางอย่าง และดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยจะสนิทกันมากเกินไปซะด้วยนะครับน่ะ จนสักพักหนึ่งนะครับ สาวผมสั้นเนี่ยเธอก็ได้กลับมาพร้อมกับกล่องอาหารที่สั่งมา พร้อมกับการเริ่มต้นปาร์ตี้กัน และภาพก็ได้ตัดมาจนถึงตอนที่จบปาร์ตี้เลยนะครับ สาวผมสั้นเนี่ยเธอก็จัดการเคลียร์ของไป ส่วนแฟนหนุ่มเขาก็แพร่ไปแล้ว ส่วนน้องอารีนาเนี่ยก็ต้องกลับห้องครับ และเธอก็ต้องกลับทางเดียวกันกับเจ้าหนุ่มนั่นด้วย โดยที่พวกเขาเนี่ยก็พากันกลับห้องพร้อมกันนั่นแหละครับ เมื่อตั้งสติเก็บของกันเรียบร้อย พวกเขาก็กระทำการแยกย้ายกันครับ โดยที่ตอนเดินกลับห้องเนี่ยแหละครับ น้องอารีนาของเราเธอก็ได้แสดงท่าทีแปลกๆกับเจ้าหนุ่มนั่นออกมาให้เราได้เห็นกันด้วยนะครับ มันยังไงกันล่ะครับเนี่ย เมื่อมาถึงหน้าห้องของเจ้าหนุ่มนั่นนะครับ เขาก็ได้ชวนน้องอารีนาเนี่ยเข้าไปในห้องด้วยกัน โดยที่เธอก็ได้เดินตามเขาเข้าไปด้วย และเมื่อเข้าไปในห้องกันนะครับ พวกเขาก็ได้กอดรัดกันอะแต่ว่ามันก็ไม่สามารถต่องานกันได้นะครับ โดยที่เธอก็ได้พูดคุยกับเขาว่ามันจะเกินเลยเกินไปหน่อย และเธอก็ได้บอกลาเขา แล้วก็ขอตัวแยกย้ายกลับห้องของตัวเองไปครับ โดยทันทีที่มาถึงห้องเนี่ย น้องอารีนาก็มีอาการอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับ และในเช้าวันต่อมานะครับ พวกเขาก็ได้ไปรวมตัวกันเหมือนเดิมครับ โดยที่น้องอารีนาเนี่ย เธอก็ได้บอกให้เจ้าหนุ่มนั่นน่ะ ช่วยไปยกของที่อีกห้องให้หน่อย โดยที่เขาก็ได้เดินตามเธอไปแบบงงๆนั่นแหละครับ และเขาก็ได้มาพบว่าเธอเนี่ยกำลังปลดปล่อยสิ่งนุ่งห่มร่างกายนั้นออก และตอนนี้เนี่ยน้องอารีนาของเรานะฮะ เธอก็กำลังจะจัดงาน service ให้กับเจ้าหนุ่มนั่น ต่อจากอาการค้างของงานเมื่อคืนนั่นเองครับ เป็นอะไรที่โคตรน่าอิจฉาเลยครับเพื่อนๆ เห็นแล้วอยากจะพุ่งเข้าใส่แทนเลยจริงๆ จนสักพักนะครับ สาวผมสั้นเนี่ย เธอก็ได้เรียกหาคนทั้งคู่ที่หายกันไปนานครับ จนทำให้คนทั้งคู่เนี่ยต้องแยกย้ายกันออกมาจากการสูบกระสวยนั่นก่อนครับ ซึ่งวันต่อมานะครับ อะไรครับเนี่ย มาทำอะไรกันในห้องครับ แล้วก็มายืนชี้หน้าน้องอารีนะของเราทำไมครับเนี่ย แล้วน้องเงยหน้าขึ้นมามองอะไรอะมองทำไมอะครับ แล้วอะไรอีกล่ะครับเนี่ย แต่ว่าจนแล้วจนรอดนะครับ พวกเขาก็ไม่ได้กระทำการกระแทกหรือกระทำการอะไรกันต่อนะครับ จบลงกันที่ภายนอกเท่านั้นก่อนนะครับ ซึ่งในวันต่อมาครับ สาวผมสั้นของเราเนี่ย เธอมีเหตุต้องไปต่างจังหวัดกระทันหันครับ โดยที่เจ้าหนุ่มนั่นน่ะ ก็มาส่งเธอที่ป้ายรถประจำทางครับ และเมื่อแยกย้ายกันนะครับ เขาก็ออกวิ่ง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 ที่ไหนได้น้องอารีนะของเราเนี่ย เธอมารอเขาอยู่ที่หน้าห้องครับ แล้วพวกเขาทั้งคู่เนี่ย แล้วก็ได้พากันเข้ามาในห้อง พร้อมกับเริ่มบทโหดเลยครับ จัดการกระแทกถ้ำกระหน่ำรักกันอย่างดุเดือดเลือดขึ้นหน้า ใส่กันแบบต่อเนื่องชนิดที่ว่า ตื่นขึ้นมารอบมันได้ใส่กันต่อแบบกระดอทรงพลังกันเลยทีเดียวเชียว เปลืองทิชชู่กันไปรัวๆเลยนะฮะช็อตนี้ แถมก็ยังจะมาต่อกันที่ห้องของน้องอารีนากันอีกเซตครับ โดยที่พวกเขาเนี่ยแทบจะไม่ปล่อยให้เวลามันเสียไปโดยเปล่าประโยชน์เลยครับ ก่อนหลับก็กระแทกส่งกันให้เสร็จกิจ น่ารักน่ากระแทกจริงๆ โดยที่คนทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนคู่รักกันจริง ๆ ไปเลยครับ ตื่นมาทักทายกันด้วยการกระแทกท่ามกระหน่ำรัก เล่นกันไม่พักเลยเว้ย ซึ่งเมื่อสาวผมสั้นของเรานะครับ เธอได้กลับมาจากการทำธุระแล้วนะครับ ทุกอย่างก็ได้ดำเนินไปตามปกติครับ และน้องอารีนะของเราเนี่ย เธอก็ได้เดินทางตามมาสมทบกับทั้งคู่เหมือนที่เคยๆครับ แต่วันนี้ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปหลังจากที่ทั้งคู่ได้กระแทกท่ามกันนะครับ คือเดี๋ยวให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันนะครับเพื่อนๆ และเนื้อเรื่องคร่าวๆของ เอ วี เรื่องนี้ก็จะประมาณนี้ครับ คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาตัวเต็มอุดหนุนงานลิขสิทธิ์ของเธอกันมากจริงๆนะครับ กับ เอส เอส เอ็น ไอ หกสี่เจ็ด ARINA HASHIMOTO น้องนี่เป็นแนวหน้าเบอร์ตองหัวหอกงานดีอีกคนของวงการเลยนะครับ ทั้งความน่ารักความเนียนใส เป็นอะไรที่ต้องมีการแพ้แตกกันคาเวทีอย่างแน่นอน คุณภาพแบบนี้เลียได้ตั้งแต่ลูกบิดประตูบ้านกัน ยันระเบียงห้องกันไปเลยทีเดียวเชียว และเพื่อนๆท่านใดมีหนังเรื่องไหนที่ต้องการให้เรารีวิว ก็แปะลิงก์ทิ้งรหัสกันมาได้เลยนะครับ และนี่ครับผมขอฝากกับผู้สนับสนุนการทำคลิปของเราด้วยนะครับ แอท คิกออฟ ยี่สิบแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ความสำเร็จอยู่ที่ปลายนิ้วกดชิวๆแตกปังๆ และมั่งคั่งดุจสุลต่าน และเพื่อนๆสามารถติดตามโปรโมชั่นของ แอท คิกออฟ ยี่สิบแปด ได้ที่ description เลยนะครับ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่คอยให้กำลังใจสละเวลามาดูกันจนจบคลิปนะครับ และผมก็ขอฝากให้ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งทิ้งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดทางเรากราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ